BPkid's Official สวัสดีจ้า วันนี้นะคะ คุณครูก็มีเรื่องราวสุดแสนจะสนุกนะคะ มาเล่าให้เด็กๆได้ฟังกันอีกแล้ว เราก็ยังเรียนรู้กันอยู่ในหน่วยอาชีพนะคะ และเรื่องอาชีพที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้ก็คือ อาชีพค้าขายนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราไปเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษวลคำกันก่อน ในวันนี้ขอนำเสนอคำว่า shopkeeper shopkeeper แปลว่า คนขายของนะคะ หรือว่าพ่อค้าแม่ค้านั่นเอง ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปสะกดพร้อมๆกันเลย S H O P K E E P E R shopkeeper แปลว่า คนขายของนะคะ สะกดอีกครั้งหนึ่งพร้อมๆกัน S H O P K E E P E R shopkeeper แปลว่าคนขายของนะคะ ต่อไปนะคะเราไปดูกันซิว่าอาชีพค้าขายนะคะ มีหน้าที่ทำอะไรนะคะ แล้วเขาขายอะไรกันบ้างนะคะ ความหมายของอาชีพค้าขายนะคะ ก็คือผู้ที่นำสินค้าต่างๆนะคะ มาขายให้กับผู้คนนะคะ แล้วก็แลกเปลี่ยนกันด้วยเงินนะคะ หรือว่าจะเป็นการแลกเปลี่ยนด้วยสิ่งของอื่นๆนะคะ อยู่ที่ว่าจะตกลงกันยังไง แต่ส่วนใหญ่ก็จะแลกเปลี่ยนกันด้วยเงินนะคะ อาชีพค้าขายนะคะ ก็จะมีเยอะแยะมากมายเลย คนที่ขายนะคะ เราก็จะเรียกว่าพ่อค้าแม่ค้านะคะ มีตั้งแต่ขายผักขายผลไม้นะคะ ตามตลาดนัดตามซุปเปอร์ทั่วไปนะคะ ก็จะมีแม่ค้านะคะ มาคอยเอาสินค้านะคะ มาขายให้กับเรานะคะ มีทั้งอาหารสดนะคะ เป็นปลา เป็นหมูนะคะ ที่เราใช้มาทำอาหาร ที่คุณพ่อคุณแม่ไปซื้อมาทำอาหารเนี่ยแหละค่ะ คุณพ่อคุณแม่ก็จะต้องไปซื้อมาจากแม่ค้าพ่อค้านะคะ แล้วก็มีอาหารสำเร็จรูปนะคะ จำพวกที่เป็นอาหารนะคะ เป็นเมนูกับข้าวต่างๆนะคะ และในหมวดของอาหารการกินนะคะ ก็ยังมีนอกเหนือจากนั้นอีกก็เป็นข้าวของเครื่องใช้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้านะคะ ของเด็กของผู้ใหญ่ แล้วก็สิ่งของที่จำเป็นนะคะสำหรับการดำรงชีวิตของมนุษย์นะคะ ของประชาชนทั่วไป มีร้านขายของชำนะคะ ขายอาหารสำเร็จรูปนะคะ หรือว่าจะเป็นขายอุปกรณ์ เครื่องใช้ไฟฟ้า หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆนะคะ เรียกได้ว่าพ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายนะคะ อาชีพค้าขายเนี่ยก็จะนำสินค้านะคะต่างๆมาขายให้กับเรานะคะ ก็คือมาขายให้กับผู้บริโภคอย่างเรานะคะ เราก็จะได้สิ่งของนะคะไปใช้ ส่วนพ่อค้าแม่ค้านะคะ ก็จะได้เงินจากเรา แล้วก็ไปซื้อสินค้ามาขายใหม่นะคะ ส่วนที่เป็นกำไรพ่อค้าแม่ค้าก็จะนำไปใช้จ่ายนะคะ ในครอบครัวของเขานะคะ ก็จะเป็นการหมุนเวียนนะคะ เป็นการหมุนเวียนของเงินนะคะ ถ้าไม่มีอาชีพค้าขายนี้นะคะ เราก็จะไม่มีอาหารนะคะ ไปบริโภคหรือว่าไปใช้ไปทานได้เลยนะคะ เด็กๆ ไม่ว่าอาชีพไหนนะคะ ก็สำคัญกันหมดเลย และวันนี้นะคะ คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์ต่อไป จะเป็นเรื่องอะไรรอติดตามชมนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า BPkid's Official อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้เราด้วยนะคะ